บุ๋มปนัดดาสุดสะเตือนใจหลังลงพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์รับฟังเรื่องราวชีวิตของผู้ประสบอุทกภัยอย่างใกล้ชิดเผยภาพจำอันน่ากลัวยังตามหลอนชาวบ้านหลายคนร้องไห้จนเปียกเสื้อย้ำต้องหาทางช่วยให้ได้มากที่สุดแม้จะรู้สึกดิ่งไม่ต่างจากตอนเจอภัยพิบัติที่แม่สายเป็นอีกครั้งที่นักแสดงและพิธีกรใจบุญอย่างบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีประธานมูลนิธิองค์กรทำดีได้ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติอย่างไม่ย่อท้อ โดยล่าสุดเจ้าตัวได้เดินทางไปที่จังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อรับฟังความทุกข์ร้อนจากปากของชาวบ้านที่เผชิญกับเหตุการณ์น้ำท่วมอย่างหนัก ซึ่งทำให้เธอถึงกับต้องออกมาเผยความรู้สึกผ่านโซเชียลมีเดียด้วยความสะเตือนใจอย่างยิ่ง บุ๋มปนัดดาได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นบรรยายความรู้สึกที่บีบคั้นหัวใจจากการรับฟังเรื่องราวในพื้นที่ โดยคงคำเดิมไว้ทั้งหมดระบุว่า วันนี้ได้รับฟังเรื่องราวของแต่ละคนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อุตรดิตถ์แล้วบีบหัวใจมากหลายคนยังหลอนแค่ฝนตกก็ยังกลัวภาพจำในหัวว่าวันนั้นหนีน้ำกันยังไงบ้านลอยหายไปกับตายังไงซากบ้านที่เหลืออยู่แต่ทำอะไรไม่ได้ข้าวของเครื่องใช้ที่ไม่เหลืออะไรเลยเครื่องมือทำมาหากินก็ลอยตามน้ำไป แต่นี่ที่กู้มามันเยอะสะจนไม่รู้จะเดินต่อไปยังไงได้ ในรูปสุดท้ายศูนย์เด็กเล็กก็หายไปกับตาครูบอกว่าโชคดีในความโชคร้ายก็คือน้ำมาตอนตี 5ก่อนที่นักเรียนจะมานี่ถ้ามาช้ากว่านี้อีกสักชั่วโมง หรือ2 ชั่วโมงนึกภาพไม่ออกเลยว่า จะช่วยเด็กกันยังไงทุกคนร้องให้น้ำตาเปียกเสื้อของบุ๋มเต็มไปหมดเหมือนกับมีใครสักคนมารับฟังว่า เขาเจอฝันร้ายยังไงบ้างยอมรับว่า ทำให้บุ๋มรู้สึกดิ่งไม่ต่างกับตอนที่เจอสภาพน้ำท่วมที่แม่สายแต่ความดิ่งนี้มันทำให้บุ๋มต้องขบคิดว่าบุ๋มจะช่วยพวกเขายังไงให้ได้มากที่สุดควรจะติดต่อประสานงานหน่วยงานราชการหน่วยงานไหนได้บ้างคิดในหวนไปมาเยอะมากอยากทำให้ได้มากกว่านี้อยากช่วยพวกเขาได้ดีกว่านี้ทุกคนน่าสงสารมากเลยค่ะนอกจากนี้เธอยังได้กล่าวทิ้งท้ายเพื่อขอส่งต่อกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยทุกคน โดยใช้แฮชแท็กที่เกี่ยวข้องว่าฝากขอกำลังใจให้กับทุกคนที่ประสบภัยด้วยนะคะ